Civic เอฟ บี นะครับ คันนี้ปี หนึ่งสี่จุดหนึ่งห้า นะครับ โฉม Minor Change แล้วนะครับ รุ่นของเขาก็คือ หนึ่งจุดแปด อี เอส หรือว่า E Sport นะครับ มีชุดแต่งรอบคันจากโรงงานนะครับ พิเศษกว่ารุ่นอื่นนะฮะ เดี๋ยวตามมาชมได้เลย รุ่น Minor Change นะครับ นี่ดูกระจังหน้านะครับ จะแตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับ มีสเกิร์ตรอบคัน นี่ยังมีรอยที่สเกิร์ตอยู่เลยนะ เดี๋ยวเขาเก็บให้นะครับ ยางใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ คันนี้ ฟิล์มประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราเห็นว่ามีสเกิร์ตรอบคัน นี่คือสเกิร์ตจากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็โลโก้สัญลักษณ์สปอร์ตด้านหลังนี่นะครับ กล้องมีให้จากโรงงานนะครับ คันนี้ประวัติเช็คศูนย์นะ มีให้เห็นนะครับ ตามระยะเลยนะครับ รถสวยนะ ดูรอบๆคันนะครับ ถ้าท็อปกว่านี้ก็จะเป็นเครื่อง สองพัน นะครับ แล้วก็รุ่น e-Navi นะ เดี๋ยวมาชมภายในกันนะครับ กุญแจเป็น Smart Keyless นะครับ มีอยู่ สอง ดอก เป็น Push Start นะครับ เป็นเบาะหนังจากโรงงานแบบนี้นะครับ ฝั่งคนขับจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันแต่ว่าปรับไฟฟ้านะ ด้านหลังนะครับ รองรับน้ำหนักถึง อี แปดสิบห้า นะครับ มีสเกิร์ตด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สาม นี่ด้านหลังเดิมๆเลยนะครับ มั่นใจได้นะครับ ไม่มีอุบัติเหตุเข้ามาแน่นอน นี่นะครับ ยาแนวเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ ที่เห็นเป็นเส้นไข่ไก่สีไข่ไก่แบบนี้นะครับ ภายในเนี่ยผมดูแล้วถือว่าใช้รักษาเลย นะครับเบาะฝั่งคนขับปรับไฟฟ้านะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กัน ขวามือ cruise control มีให้นะครับ นี่เลขไมล์ แปดหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโล ไมล์น้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับปีรถ นี่ประวัติเช็คศูนย์นะครับ เข้ามาชมรถเปิดประวัติให้ดูได้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นประวัติเช็คศูนย์ Honda เขานะครับ หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะ กล้องถอย นี่มีให้ครบครบ แอร์ออโต้ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ฝาหน้าเดิมๆ นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลย นี่ รถสวยเลย คันนี้ดูสภาพเดิมๆ เครื่องยังไม่เยิ้มเลยนะครับ สนใจคันนี้นะครับ ราคาลงไว้ที่ด้านหน้าจอแล้วนะครับ เป็นรถมือสองที่ศูนย์ขายเองนะครับ หนึ่งจุดแปด E Sport นะครับ สองพันสิบสี่จุดสิบห้า Minor Change นะครับ ติดต่อโอมได้เลยนะครับ ตามเบอร์ด้านล่างครับ รถมือสองศูนย์ขายเอง